เอาไหมเอาหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
3 4
สี่
ห้า
5 6
หก เก้าเจ็ดแปดสิบ
7
หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าเจ็ดแปดสิบ
เก้าเจ็ดแปดสิบโป้งมึงเหี้ย
เฮียพี่ช่วยเลย
นี่
ไอ้พึก
ไฟห้า six หก
ห้าหกเก้าเจ็ดแปดสิบ
1 2 3 4 5
อ่ะ
1
one
5 6 7 7คูณเลยคูณ7 7
One 1 two 2 three 3 four 4เออมึงท่องไว้
One หนึ่ง two สอง
หนึ่ง
three สาม
สี่สาม
four สี่
สี่
five ห้า
ห้า
six หก
สิบ
6
หก
seven
7
เจ็ด
เจ็ด
เออ eight
8
แปด
nine
9
เก้า
10
10
สิบ
เออ นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าเจ็ดแปดสิบ
6 7 6 7 7 7 7
ป้อง
7 7 7 6 7 8 9 10
ไอ้เหี้ย
ไม่เลยพี่มันพี่นี่
6 9 7 8 10 6 9 6 9 6 9
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าเจ็ดแปดสิบ
เก้าเจ็ดแปดสิบป้อง
6 7 8 9 10
มึงลองนับมือดิ1 2 3 4
ห้าหกเก้าเจ็ดแปดสิบ
มันนุ่มนี่
เออเหี้ย
อันนี้กันเนี่ยเจ็บไหมปุ๊กปุ๊กปุ๊กเนี่ย
หนึ่ง
แล้วนะ
มึงสอนมึงนี่สอนคนเง่าไอ้เหี้ย
สองห้อง สองห้องเฮ้ยอันนี้ไอ้เฮียเนาะ
พูดพูดพูด
บอล
อ่ะ
บอล
ไอ้มา speak speak
อันนี้ไอ้เฮียเนาะ
อันไม่ช่วยเฮียเฮียบ่เฮียบ่
มัน
อาจารย์อันนี้ไอ้เฮียเนาะ
ไอ้มา speak speak
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะหนึ่ง
เอาหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สี่
4 5 6 7
ห้า หกเก้าเจ็ดแปดสิบ
6 7 6 7
หกอ้าว
หกเก้าแปดสิบป้องเหี้ยป้องเหรอ
มาเองมาเอง
เฮ้ยเย่เย่เย่
มาเอง
มาแม่มาแม่มาแม่นี่
เขาอะไรมีดอกไหม
มานี่มานี่
มาเข้ามาเข้ามา
พี่ไม่เอา
มานี่
เข้ามาเข้ามา
หนึ่งหนึ่งเย่เย่เย่หนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่
โอ้
ห้า
อาจารย์เยอะนะมึงไอ้มัน
ห้าหกหกเจ็ดเจ็ด
seven อะ seven
แปด เก้า
ภาษาอังกฤษนี่คล่องภาษาไทยนี่บ่ได้
10 อ่ะ
ป้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
ป้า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 
เอาไปเอาไปอ่ะเอาไปอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าเจ็ดแปด
จี้เลยจี้จี้
มึงนับภาษาพม่าของมึงนี่อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
6 9 7 8 10โอ้โห
เอานับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าเจ็ดแปดสิบ
เออพ่อเหี้ย เอาไม่ อ่ะมึงอ่านภาษาไทยอ่ะมึงอ่านภาษา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ